สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีพี่เป้ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดอเอสาขาลาดชลพุทธพระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีหนึ่งแทนค่ะสอบถามพี่เป้ค่ะซื้อรถกฟอร์ดพระรามห้าไปอย่างไงบ้างคะดีครับดูแลดีครับแล้วก็มารับรถมอบรถแล้วรถคันนี้เป็นยังไงบ้างดีถูกใจครับถูกใจมากครับแล้วก็ทําไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่เป้ฟอร์ดเท่ทรงมันอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น แล้วก,การบริการการต้อนรับภายในชลุงเป็นไงบ้างคะดีครับดีมากเลยของฟอร์ดพระรามห้ดูแลดีมากเลย นะเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกระทางชโชลูฟอร์ดไอเสาขาราชเฤกษ์ะะพระราม5ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะอจิเป็นตัวแทนค่ะของทางฟอร์ดพระราม5ต้องขอขอบคุณคุณเป้ด้วยนะคะที่ให้ทางเราได้ดูแลค่ะแล้วก็เป็นเกียรติยิงย่งเลยแต่ถ้ามีอะไรปรึกษาตรงไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามทางเราได้เลยหรือว่าติดต่อก,กับที่ปรึกษาการขายที่คุณเป้ดูแลเขาดูแลคุณเป้ย<ด>อยู่ได้นะคะต้องขอขอบคุณเป้อีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ